สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้พวกเราจะพาทุกคนมาพักผ่อนที่โรงแรม ECO COZY Beachfront Resort อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีค่ะ สามารถจอดรถได้ที่ลานจอดรถฝั่งตรงข้ามโรงแรม จอดรถเสร็จแล้วเดินข้ามฝั่งถนนมาก็จะเจอล็อบบี้อยู่ทางด้านซ้ายมือ การตกแต่งหรูหราสวยงาม แต่ยังให้บรรยากาศอบอุ่นผ่อนคลาย สำหรับใครที่ไม่ได้เตรียมชุดว่ายน้ำมาสามารถมาซื้อที่ล็อบบี้ได้นะคะ ออกจากล็อบบี้มาก็จะเจอประตูซุ้มไม้ไผ่ มองไปที่สุดปลายถนนใกล้ๆ จะเห็นทะเลอยู่ ที่โรงแรมนี้มีทั้งสระว่ายน้ำและชายหาดส่วนตัวให้เล่นน้ำกันได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ทางด้านขวามือเป็นห้อง pool access ที่เราพักกันในคืนนี้ ระหว่างทางที่เดินเพื่อจะลงไปทะเลนั้นจะเห็นว่ามีต้นไม้น้อยใหญ่บรรยากาศร่มรื่น และมีจุดถ่ายรูปเช็คอินสวยๆ ให้ถ่ายรูปกันได้เพลินๆเลยค่ะ ชายหาดของโรงแรมนี้ทั้งสะอาดและสงบมีความเป็นส่วนตัว เราลองมาชมบรรยากาศและฟังเสียงคลื่นกระทบฝั่งกันนะคะ ธรรมชาติก็อุดมสมบูรณ์ เด็กๆรู้จักปูเสฉวนกันหรือเปล่าคะ ห้องพักมีหลายแบบทั้งแบบพูลวิลล่า pool access จากุซซี่ sea view พวกเราเลือกพักแบบ pool access นะคะ เพราะว่าเด็กๆชอบเล่นน้ำกันมากเลย ห้องกว้างขวางใหญ่โตเปิดประตูเข้ามาก็เจอสระว่ายน้ำเลย เตียงที่เห็นใหญ่ๆนี้เป็นเตียงแบบ twin bed นะคะ แต่ว่าทางโรงแรมเห็นว่ามาพักกัน4คนพ่อแม่ลูกก็เลยดึงมาชิดกันให้ แต่นอนแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีร่องระหว่างเตียงนอนหลับกันสบายเลยทีเดียว สระว่ายน้ำใสสะอาดมากเลยไม่มีตะไคร่ไม่ลื่นเลยนะคะ และที่ขาดไม่ได้มีฟรี Wi-Fi ด้วย ในห้องจะมีโซฟาสำหรับนั่งดูทีวีอยู่1ตัว สามารถปรับเป็นเตียงนอนได้นะคะ วิธีปรับก็ไม่ยากเลย โซฟานอนนุ่มสบายเหมือนเตียงเลยค่ะ มาดูสิ่งอำนวยความสะดวกภายในห้องกันบ้างดีกว่า มีตู้เย็น กาแฟ เครื่องชงกาแฟ น้ำเปล่า 2 ขวด slipper ไดร์เป่าผม หมวกคลุมผม cotton bud สำหรับแปรงสีฟันหมอนและผ้าห่มสามารถขอเพิ่มได้นะคะ มีอ่างล้างหน้าแยกจากตัวห้องน้ำ กระจกแต่งหน้าบานใหญ่มาก และไม่ต้องกลัวแต่งหน้าแล้วสีเพี้ยน เพราะว่ามีปุ่มสำหรับเปิดไฟ daylight ได้ค่ะ ในห้องน้ำมีทั้งผ้าเช็ดตัวและผ้าเช็ดหน้า เซตฝักบัวที่นี่จะอลังการนิดนึงนะคะ มีทั้งแบบ rain shower ฝักบัว และก๊อกน้ำด้านล่าง จะเปิดใช้น้ำช่องทางไหนให้บิดปุ่มที่ตรงกับภาพไปทางด้านซ้ายมือ และเปิดใช้น้ำปรับร้อนเย็นที่ตรงด้านขวาสุดนะคะ มียาสระผมกับสบู่ให้ ทิศทางของน้ำที่พุ่งออกมาก็สามารถปรับได้ด้วยปุ่มนี้นะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะ กดหนึ่งที เนี่ยน้ำจะเปลี่ยนไปแล้วนะคะ นี่ปรับได้อย่างนี้นะคะ ไฟในห้องพักจะเป็นโทนสีอบอุ่นตามสโลแกน Feel Easy with Cozy ของโรงแรม สำหรับห้องพักพูลวิลล่าและ Pool Access สามารถสั่งชุด Floating Brunch ที่เป็นเซตอาหารลอยน้ำมาทานได้ แต่พวกเราไม่กล้าสั่งนะคะ เพราะว่ามีเด็กๆ กลัวเด็กๆจะไปทำคว่ำและสระว่ายน้ำเลอะค่ะ ใครที่หิวแต่เหนื่อยอยากพักผ่อนอยู่ภายในห้องสั่ง room service ได้นะคะ ราคามาตรฐาน สำหรับคนที่รักการออกกำลังกาย มีห้องฟิตเนสไว้ให้บริการฟรี และมีเรือคายักและ Stand Up Paddle ให้เช่าในราคาเพียงชั่วโมงละ 300 บาท สำหรับใครที่เล่นไม่เป็นไม่ต้องกังวลนะคะ ทางโรงแรมมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำก่อนที่จะลงไปเล่นในน้ำทะเลจริงๆ เล่นน้ำทะเลกันจนเบื่อแล้ว จะเปลี่ยนบรรยากาศมาเล่นน้ำในสระว่ายน้ำ สระก็สวยใสสะอาด มองเห็นวิวทะเล สระเป็นสระน้ำเกลือ และมีสไลเดอร์ให้เด็กๆเล่นด้วยนะคะ เด็กๆชอบมากสนุกกันมากเลย มาดูที่บุฟเฟ่อาหารเช้ากันบ้าง คูปองมีความเก๋อยู่ตรงที่พิมพ์ลายเป็นรูปดอกจามจุรีสัญลักษณ์ของโรงแรม ลงบนแผ่นไม้สไตล์ eco สมชื่อโรงแรม ECO COZY ห้องอาหารตั้งอยู่ริมทะเลสามารถมองวิวทะเลได้ 360 องศา ลมพัดเย็นสบาย บรรยากาศโรแมนติก นอกจากนี้ยังให้บริการอาหารมื้อกลางวันมื้อเย็นรวมไปถึงร้านกาแฟด้วย บุฟเฟ่อาหารเช้าในแต่ละวันอาหารจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป ยกตัวอย่างเช่นมีข้าวต้ม ข้าวสวย ข้าวผัด ไส้กรอก ไข่ดาว สลัดผักต่างๆ น้ำสลัดอร่อยทุกอย่างเลยนะคะ มีอาหารประพวกเส้น ผัดเผ็ด ผัดผัก น้ำผลไม้ต่างๆ เบเกอรี่ ชา กาแฟ ผลไม้สด อาหารสะอาดอร่อยทุกอย่างเลยนะคะ มื้อกลางวันเราฝากท้องกันไว้ที่นี่ต่อ เราสั่งสปาเกตตี้คาโบนาร่า ซี่โครงหมูอบซอส พิซซ่าหน้า four cheese ซีซ่าสลัด ส่วนเครื่องดื่มเราสั่งน้ำส้ม น้ำมะพร้าว มอคค่าเย็น และสั่งนมชมพูกับชามะนาวไปให้เด็กๆดื่มต่อที่ห้อง รับรองอร่อยทุกอย่าง สำหรับชาวสายมู ที่นี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ เจ้าของที่ดินท่านเดิมท่านเป็นขุนนางเก่า และมีเชือกคล้องช้างศักดิ์สิทธิ์ที่เจ้าของโรงแรมท่านปัจจุบันท่านเคารพ บรรยากาศในยามค่ำคืนแสนจะโรแมนติก ต้นไม้ใหญ่น้อยถูกประดับประดาไปด้วยหลอดไฟสีเหลืองนวลระยิบระยับเหมาะแก่การเดินพักผ่อนหย่อนใจถือเป็นการชาร์จพลังไปในตัวได้ดีทีเดียวเลยค่ะ ที่โรงแรม ECO COZY Beachfront Resort แห่งนี้ มีมุมสวยๆมากมาย พวกเรารวบรวมบรรยากาศ เผื่อเป็นไอเดียให้เพื่อนๆตามมาถ่ายรูปสวยๆเก๋ๆกันค่ะ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะถูกใจทริป ECO COZY ของพวกเรานะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันหยุดค่ะ